เสือมีพระบรมานาชโองการโดเจ้าให้เก็บภาษีรือชาอากรดังต่อไปนี้นิบสมบัติที่พวกมันซ่อนเอาไว้ให้หมดสวกขวัญนะเอาพวกผูพ้พญิงหมดมันบอกว่าเจ้าไปถวายพระเจ้าเสือมึงกับกูมาเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกันหามีสิ่งใดในพี่พกนี้ที่ข้ารักยิ่งไปกว่าเจ้า <c oughs> นวลถ้าเองหมายจะเอาอินวนไป เองต้องชนะนข้าก่อนข้านี่แหละพระเจ้าแผ่นดินปอ้ยไปเลยพระเจ้าแผ่นดินหรือไม่ฮะไอ้เินมึงเงยหน้าขึ้นมองกู่พวกมึงจงรู้ไว้ด้วยว่านี่คือความรอมราชากองการพเจ้าเสือจะเอาไปทำไมลองเดาดูสิ มึงไม่ไปไม่ได้เป็นพระราชองค์การของพระเจ้าเสือข้าไม่ไปเจ้าต้องไปนวนที่สินสินราคาลายู่อยากกกลองและเกรียงใครจะรึกไว้บนแผ่นฟ้าให้แส่สองทั่วโลกาเทวัดาบนสวรรค์ยังได้